เอลิสกินข้าวด้วยสิ อ่าอืม อืม ไม่คือ ไม่บริษัท วันนี้จะมีคนมาดูไหมเนี่ย พี่ธนาธรสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่โอมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ ไปรับลูกสาวมา ก็เลยมานั่งเล่น ตากแดดอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ลมดีเอ่ยวันนี้แดดดี แดดดีแดดดีจ้ะพี่โอมา ไปรับสาวมาจากโรงเรียนแล้วก็ ทอดไก่ไว้ให้น้องกินนะคะ ทอดไก่ไว้ให้น้องกินแต่รู้สึกเหมือนว่าน้องจะกินแต่ ไก่ข้าวไม่กิน กินข้าวด้วยสิเอลิส กินข้าวด้วย เข้ากดไลค์ให้โอมาจะอยู่ด้วยไม่จบนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่จบก็ไม่เป็นไรจ้ะพี่โอมาเข้ามาดูก็ดีใจแล้วนะจ๊ะ Have a good day นะพี่บ่าวแอ้สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ เลิฟสองขอบพระคุณจ้าอยู่นั่นกี่โมงแล้วครับ 11:35 นาทีแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะพี่ธนาธรอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้น้องเขาด้วยนะครับขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ มาดันให้อีกบ้านขอบพระคุณจะอ้ายขอบพระคุณเด้อ น้องมานั่งตากแดดรอคนนะเนี่ย <chuckles> นั่งตากแดดรอ คุยกับทุกคนรอคนติดตามรอคนไลค์รอคนแชร์เด้อทุกคนเด้อ
Monkey. Monkey.
อ่าฮะ โอเคเก่งมากค่ะเก่งมาก
Yeah.
เก่งมากอ่ะเช็ดนะเช็ดนะเช็ดนะอ่าฮะเปียกเปียกเก้าอี้เปียก อยู่ไทยก็จะเลิกงานแล้วใช่ไหมก็จะเลิกแบบว่าประมาณกี่โมงนะ5 โมง6 โมงเย็นเนาะถูกต้องไหมทุกคนถูกต้องไหม เพราะว่ามันห่างจากไทยประมาณ5 ชั่วโมงค่ะทุกคนค่ะ ลืมอีกแล้ว ลืมอีกแล้วลืมอีกแล้วลืมบันไดเนาะ มาเพิ่ม ประแจเหรอใครต้องการประแจบอกได้นะทุกคนนะบอกได้เด้อบอกได้เด้อ <chuckles> มาใส่ให้แล้วใส่ให้แล้ว พอทักปุ๊บก็จำได้แล้วแหละ <chuckles> เอ้ยเนาะ วันนี้ไก่ ไม่รู้ว่าไก่มันหลุดตอนไหนทุกคนมันหลุดมาตัวหนึ่งตอนเช้าน่ะแต่ดีนะที่ไก่มันไม่ออกไปไหนไก่มันก็วนอยู่แถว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 คอกมันนั่นแหละทุกคน ตอนแรกเห็นแล้วนะก็ว่าจะไม่ต้อนนางเข้าคอกหรอก สักแป๊บหนึ่งโทรไปบอกผู้ชายผู้ชายบอกว่าทำไมเธอไม่ต้อนมันเข้าคอกล่ะวะซันอุ๊ยถ้าฉันเปิดประตูออกไปแล้วถ้าเกิดว่าไก่มันออกมาอีก4-5ตัวทำไงอะ สุดท้ายก็ได้ต้อนเข้าคอกอยู่นะทุกคน ทำได้อยู่ทำได้อยู่ พี่ศิรดาอยู่บ้านค่ะวันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยโอเคจ้า Have a good day นะพี่ศิรดานะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยพี่ศิรดาเอลิสกินข้าวด้วย นั่งตากแดดบรรยากาศดีดีทุกคนแต่ร้อนหน้าผากนะ แดดอยู่ตรงหัวพอดีเลย ไม่ต้องบอก อยากเห็นท่านี้แล้วรู้เลยว่าอยากได้ไขควง <chuckles> ไขควงก็มา <chuckles> พี่บลู ดำหมดพี่สาว ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อให้ดำหน่อยให้ดำหน่อย ให้ดำหน่อย ร่างกายต้องการแดดเด้ เพราะรู้สึกว่าโดนแดดแล้วรู้สึกว่าร่างกายมันผ่อนคลายนะทุกคน นานๆจะโดนแดดสักทีหนึ่งน่ะ แต่ถ้าอยู่ไทยก็ไม่ไหวเด้อ <chuckles> อยู่ไทยบ้านเรามันแดดร้อนเนาะทุกคนเนาะว่าไหมแดดร้อนมากเลย ตอนนี้กี่องศาแล้วที่ไทยอะ ความร้อนนะ ที่นี่เมื่อวานฝนตก ฝนตกไหมเนาะเมื่อวานฝนไม่ตกแต่ว่าลมหนาวทุกคน ฝนไม่ตกลมหนาว วันนี้ก็ลมเหมือนกันนะ แต่ว่าลมเบากว่าเมื่อวาน ครึ่งวันเลยเธอโอ๊ยฉันก็ลืมไปว่าเธอเป็นใครนะ ฉันก็ลืมไปเธอ ครึ่งวันเลยเหรอเธอ เนี่ยก็ต้อง11โมงแล้วนะเนี่ย พี่ยายสวนสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ประมงหลังบ้านให้แล้วค่ะ เข้าไปแก้ด้วยค่ะ จะไปเยี่ยมบ้านเพื่อน หมายถึงประแจใช่ไหมหมายถึงประแจใช่ไหมคะ กินไรเนาะฉันกินไก่ทอดเธอกินไก่ทอด วันพุธอากาศน่าจะดีเนาะ พูดถึงเรื่องวันก่อนพี่อุมา
Mama, Masha.
<chuckles> วันนี้ พูดถึงเรื่องวันพี่อุมาทักพอดีเลย ฉันกินไก่ทอดแล้วเธอ กำลังจะส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้วเขาทักเป็นภาษาอังกฤษมาว่า คือง่ายๆ คือเขาก็จะบอกเราว่า พรุ่งนี้วันพุธใช่ไหม อืม พรุ่งนี้วันพุธก็คือไม่ต้องให้ลูกมาโรงเรียน ให้ลูกมาวันพฤหัสแทนอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าวันพฤหัสเขาจะมีกิจกรรมเนาะทุกคนประมาณนี้แหละทีนี้ <chuckles> ตอนแรกก็คิดว่าวันนี้เป็นวันพุธนะทุกคนนะอ้าว เออตอนแรกคิดว่า Thursday อะคิดว่า Thursday มันเป็นวันพุธก็เลยคิดว่าอ้าวพรุ่งนี้ก็วันพุธเด้ล่ะ ก็จะให้ลูกไปวันพุธเหรอ มือนะนับแล้วนับอีก Monday Tuesday Wednesday Thursday อ๋อ Thursday วันพฤหัสนี่หว่าแสดงว่าวันพุธก็คือไม่ต้องไปโรงเรียนวันพฤหัสก็คือให้ลูกไปโรงเรียน พอไปถึงโรงเรียนอีก พี่เลี้ยงเขาก็ ย้ำเลยทุกคน พี่เลี้ยงก็ย้ำพี่เลี้ยงก็ไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษเหมือนกันนะนานๆจะพูดที แกก็นับมือเหมือนกันนะ แกก็นับเหมือนกัน Monday Tuesday Wednesday Thursday เออ Thursday Thursday นะ เธอพาลูกเธอมานะ วันพุธไม่ต้องมานะ คุยกันแล้วก็พากันหัวเราะ <chuckles> อืม ให้ประแจไปแล้วนะจ๊ะคุณยาย คุณยายขา ขอบคุณยายกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะลูกไปโรงเรียนแกล้งเพื่อนเปล่าเนี่ย ฉันก็ยังไม่รู้เลยเธอฉันยังไม่เคยเห็นแต่น่าจะมีบ้างแหละแต่อยู่โรงเรียนนางเป็นอีกคนแบบหนึ่งนะนางเป็นคนขี้อาย เป็นคนขี้อายหงิมๆ หงิมๆแต่เก็บทุกราย <chuckles> เก็บทุกรายเก็บทุกเวทีจ้ะเธอ อารมณ์แบบฉันไม่เต้นนะฉันไม่เต้นเดี๋ยวฉันเต้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยน่ะเธอเออนั่นแหละนั่นแหละลูกสาวฉัน แต่ถ้าอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับเพื่อน นางก็แกล้งกันเหมือนนางก็แกล้งเหมือนกันนะนางมีไปผลักเขาไปอะไรบ้างแต่ไปที่โรงเรียนน่ะนางจะเป็นทรงกลัวๆอยู่เพราะว่า นางยังไม่อินกับคนเยอะอืมไม่อินกับคนเยอะ อยู่บ้านก็ตีลังกาเออเธอตีลังกา อันนี้เธอทำช่องหรือเปล่าเนี่ยเธอทำช่องเธอก็ไม่ไปคอมเมนต์ใต้คลิปฉันไว้เดี๋ยวฉันจะไปกดติดตามให้เธอเธอไม่เอาประแจกับเขาบ้างเหรอ พี่สาลี่สวัสดีจ้าสวัสดีนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามาทักทายกันเด้อทุกคนเด้อ เอลิสกินข้าวด้วย <chuckles> ฝรั่งกินข้อตรงข้อเอ็นไก่ไม่เป็นเนาะอืม เออเหรอไม่เอาไม่เอา เออไม่เอาก็ไม่เป็นไร ฝรั่งเขากินข้อเอ็นไก่ไม่เป็นเนาะทุกคนว่าไหมตอนมาใหม่ๆฝรั่งบ้านนี้นะคะแฟนก็กินไม่เป็น พอเห็นเรากินนะนางก็เลยทุกวันนี้นางก็เลยกินนะทุกคน นางก็เลยเป็นคนชอบกินตรงอีเป็นข้อๆมันน่ะตรงเอ็นมันน่ะ แต่ลูกสาวยังกินไม่เป็นนะ <chuckles> ไม่อยากบล็อกใครใจฉันไม่ถึงเออ งั้นก็ไม่ต้องเอาหรอก ชวนฉันคุยได้นะบางทีฉันก็ไม่มีอะไรจะคุยเลยตอนเนี้ย พี่สุจิตาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจำได้จำได้ เมื่อคืนทักทายกันแล้วไปตอนไหนไม่รู้ค่ะพี่จำไม่ได้ใช่ไหม เบ็ดหมดบ่เมื่อวานน่ะใช่ไหม ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณยาย ยายสาวบ้าน Channel จ้ะนะขอบคุณมากๆนะคะติดตามคุณยายสาวบ้านบ้าน Channel ได้นะคะ คุณยายก็ทำช่องเหมือนกันเด้อทุกคนเด้อคุยไปหมดแล้วไงใช่ก็วนๆมาแต่เรื่องเดิมๆทุกวันทุกวันนี้แหละ <chuckles> ฉันไม่มีอะไรจะคุยให้ทุกคนฟังแล้วนะตอนนี้ เออ เรื่องเดิมก็วนๆไป วนๆไปเรื่องเดิมนี่อืม เอลิสอิ่มหรือยัง วันนี้เดินไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน ผู้บ่าวการไฟฟ้ามองฉันดีๆทุกคนมองฉันดีๆมองฉันเหมือนคนแปลกประหลาดอะ มองมอง เออ มองจนฉันอยากอายอะนะพูดถึง มองคักมองแน่สาวจักมองอิหยังเว้ย อืม สิว่าคนงามก็บ่แม่นเนาะมันไม่เคยเห็นคนเอเชียละมั้ง ไลฟ์ไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยว FC ก็เยอะขึ้นเองนะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณจ้าพี่จ๋า โอ้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยสเปกเขาหรือเปล่าสงสัยฉันจะงามขนาดนั้นละเธออืม งั้นฉันงามหลาย <chuckles> เขาก็มองเกินเธอ ผู้ชายนะ ดีที่เป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันมองกันนี่จะรู้สึกแบบเคืองใจมากเลยนะทุกคนนะจะเป็นอย่างนั้นไปนะ อืม เหมือนเราเป็นตัวประหลาดอย่างนั้นแหละ เออ อีเราไก่ไหมคะ เดี๋ยวจะไปเอาไก่ให้ลูกสาวแป๊บนึงนะทุกคนนะฉันอาจจะเป็นของแปลกก็ได้เธออืม
Meow, meow.
อืมชิคเก้น ข้าวนะกินหน่อยเอ้ยกินแต่กับโอ้ น้ำหนักก็จะลดลงสิ ยิ่งตัวเล็กกว่าเขาอยู่ สวัสดีป้าจันยาค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะเขาอาจจะมองในความสวย <chuckles> สวยสะพรึง <chuckles> สวัสดีคุณป้าค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ไปรับลูกสาวมาค่ะเหมือนเดิมไปรับลูกสาวมาจากโรงเรียนค่ะคุณป้าค่ะ วันนี้คุณป้ากินอะไรหรือยังเอ่ย หนูก็ไปรับลูกสาวมาได้สักแป๊บหนึ่งแล้วค่ะ ประมาณกี่นาทีแล้วจะชั่วโมงหนึ่งแล้วไปรับมาจากโรงเรียนกว่าจะมาถึงบ้านโอ๊ยจักแม่นว่าหยัง นอนลงพื้นบ้างจะเดินลงคลองบ้างอืม เดินค่ะจะเดินเข้าบ้านนั้นบ้านนี้บ้างเห็นบ้านไหนเปิดรั้วไว้ไม่ได้นะจะไปเดินเข้าบ้านเขา โอ๊ย <chuckles> ความ ความแต่ละมื้อแต่ละเดือนของลูก เอลิส no finish หนูกินข้าวกับไก่ทอดแล้วค่ะป้ายาค่ะ ตอนนี้ก็ทอดไก่ให้ลูกสาวกิน นางก็กินแต่ นางกินแต่ข้าว เอ้ยกินแต่กับจ้ะ กินแต่ไก่ โซดาบีช ว้ายนอนอนอ จริงเลยเธอเนี่ย อืม กินให้หมดก่อนงั้นเทเรื่อง อืม เอาไป กินไก่ด้วยเร็วๆ เดี๋ยวไปอาม่าจะพาไปนอนแล้ว ตอนนี้เบ็ดเหลือ 11% ได้เธอ เดี๋ยวเธอมาเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก <chuckles> ขอบคุณมากที่เธอเข้ามาหาฉันนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณเด้อเพื่อนสาวเด้อ วันนี้หรือเมื่อวาน <chuckles> ปกติลูกฝรั่งไม่กินข้าวค่ะ <chuckles> ฝรั่งบ้านนี้กินข้าว ชอบกินข้าว ข้าวเปล่าคลุกเนยใส่เกลือนะป้ายา อืม ข้าวใส่เกลือกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่ข้าวเหนียวเปล่าๆข้าวเหนียวโรยเกลืออะไรอย่างเงี้ยชอบชอบกับข้าวสวย อืม อันนี้มีไก่ทอดให้เขาไงเขาก็เลยเลือกกินไก่ <chuckles> แล้วหนูไม่ได้นั่งป้อนเขาไง <chuckles> เขาคงจะไม่กินข้าว ฉันก็แวบไปแวบมาหาเธอตลอดเลยขอบพระคุณจ้าเพื่อนสาวขอบพระคุณจ้า พี่ผาบอกว่าไม่ร้อนหรือคะไปนั่งตากแดดโอ้ยกำลังดีเลยพี่ผาอืมจริงๆกำลังดีเลย ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะเนี่ยใส่เสื้อด้วยเห็นไหมเสื้อสเวตเตอร์ด้วย <chuckles> มันแดดร้อนแดดออกแต่ว่าลมมันเป็นลมเย็นนะทุกคน แต่ลมมันจะเบากว่าเมื่อวานอยู่เมื่อวานลมแรงกว่านี้ ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณป้า อืม น้องชอบกินข้าวแล้วก็กินเส้นพวกเส้นสปาเกตตีเส้นมักกะโรนีเป็นหลัก ทรงซุปอะไรอย่างเงี้ยน้องไม่ค่อยกินนะคะอืมซุปน้องกินไม่เป็น แหวะไปก่อนให้แต่เข้าปากแวะก่อนแล้ว <chuckles> โอ้ หนูยอม ถ้าเอาเนื้อไก่กับข้าวมาเสิร์ฟพร้อมกันนะ เขาจะกินไก่แล้วเขาก็จะไม่กินเนื้อเอ๊ยเขาจะกิน เนื้อเขาจะไม่กินข้าวพูดผิดอืมเขาจะไม่กินข้าวแต่ถ้าเอามาแบบว่าให้กินทีละอย่างอย่างเงี้ยเขาจะกินหมดทั้งสองอย่างเลย อืม ถ้าหนูป้อนก็จะได้ข้าวด้วยนะทีนี้หนูขี้เกียจป้อน <chuckles> หนูมานั่งไลฟ์สด ปล่อยให้นางกินเองบ้าง ให้นางแบบว่าหัดทงหัดแทะของนางไป ตามพัฒนาการของนางเดี๋ยวให้ดู หนูชื่อ
นิ
หนูชื่อ
นิชู
เอ อย่าโยนนะ เอ ลี
อี
ซา
เอ อีช
อืม
ู
ภาษาอังกฤษยังพูดภาษาจากภาษาบ้านตัวเองยังพูดไม่เป็นเลยว่าชื่ออะไรน่ะ ภาษาไทยพูดเป็นแล้วหรือเก่งจังเลยค่ะ โอ้ยเก่งอะไรปานเนี้ยเนี่ย หนูชื่อ หนูชื่อ <chuckles> ทุกคน กินไก่ พี่ภูผาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถึง10คนหรือยังเอ่ย ถึง10คนหรือยัง สัญญาณยังดีอยู่ไหมเนาะ <chuckles> หรือว่าสัญญาณไม่ดีอีกแล้ว งานบ้านก็มีรออยู่นะทุกคนคะ เหลือเอาจานเข้าตู้ เหลือเอาจานเข้าตู้ เหลือพับผ้า มีผ้าที่พับที่ซักเสร็จแล้วเมื่อวานกับผ้าที่ซักเสร็จแล้วแต่ว่าอยู่ในเครื่องอบนะคะทุกคน วันนี้งานที่ต้องทำมีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าว่างเนาะ อยู่บ้านทั้งวันทำตอนไหนก็ได้ <chuckles> มานั่งไลฟ์อีกแล้ว ตาฮัก ตาฮักแบบซนๆค่ะป้ายาค่ะ ตาฮักแบบซนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็เริ่มพูด2คำเป็นแล้วนะคะ แบบ2คำที่แบบว่าถ้อยคำมันชัดขึ้นอะนะทุกคน แล้วก็พูดรู้เรื่องเป็นประโยคขึ้น พี่รังสรรค์สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พี่รังสรรค์ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันเด้อ ขอบคุณที่ไม่ลืมน้องนะคะ จำได้อยู่นะคะ จำไอ้รังสรรค์ได้อยู่ ไอ้รังสรรค์ก็มาตลอด ป้ายาวันนี้ หนูก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะ แล้วก็ ปลูกผักก็ไม่ยังไม่ทันได้ปลูกอะไรเลยค่ะป้ายา คือถ้าจะทำอะไรแล้วลูกสาวทำด้วยนะ มันก็ นั่นแหละ มันทำไปก็โมโหไป มันหยุมหัวกันไป ก็เลยยังไม่ได้ทำนะทุกคน แต่พอทีนี้พอเวลาพ่อเขาเลิกงานมาอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อยากมีเวลาอิสระของเขาน่ะ เขาก็จะ ดูนกดูนั่นทำนั่นทำนี่ของเขาไป ไม่ก็นั่งกินนั่งคุยกับเพื่อนไป ทีนี้ ไอ้เราก็ต้อง ไอ้เราก็ดูออกแหละว่าเขายังไม่พร้อมที่จะดูลูกอะนะทุกคน ไอ้เราก็ต้องอยู่เล่นกับลูก เพราะว่าบางทีถ้าปล่อยให้เขาอยู่กับพ่อเขาอย่างเงี้ย บางทีเขาประมาทนะคะ ประมาทเขาประมาทเราเหมือนกันน่ะ <chuckles> ป้าไปตากผ้าก่อนนะคะโอเคจ้ะป้ายาโอเคจ้ะหนูก็ยังคิดอยู่ว่าหนูจะซักเสื้อผ้าต่ออีกไหมมาตากแดดดีไหมนะ ไม่ต้องปลูกหรอกค่ะน้องปลาเป็นกำลังใจให้พี่รังสรรค์ขอบพระคุณจ้าอ้ายรังสรรค์ขอบคุณนะคะอ้ายคือกันเด้อหนูเป็นกำลังใจให้อ้ายเด้ออ้ายเด้อ กินผักที่เขาปลูกนั่นแหละ <laughs> พริก กินพริก นางปลูกพริกดีดีก็จะเป็นของพี่ชายเขานะคะที่เขาปลูกอะนะของพี่ชายเขาแต่พี่ชายเขาไม่ได้อยู่บ้านนะพี่ชายเขาอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะ ที่ถ้าเป็นที่นี่เขาก็จะเรียกอะไรอะ เรียกบ้านเหมือนกันเรียกบ้านเหมือนกันทุกคน เขาจะปลูกปีที่แล้วเขาปลูกแตงกวานะแต่ปีนี้เขาไม่ได้ปลูกเขาปลูกกระเทียมทุกคน มีกระเทียมมี เขาเหมือนเขาเน้นปลูกอะไรที่มันแบบว่าเก็บรักษาได้นานอะนะคะพวกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะเออพวกกระเทียมพวกต้นหอมที่เขาใช้กินกับพวกสลงสลัดหรือใช้โรยหน้าพวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ ปลูกนะคะทุกคนเขาก็จะปลูกมะเขือทงมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบไม่ต้องซื้อกินเนาะไม่ต้องซื้อ ของหนูปลูกอย่างเดียวก็คือคะน้านะคะ <chuckles> ยังไม่มีอารมณ์ปลูกผักเลยตอนเนี้ยเก็บไว้ก่อนจ้ะ โอ๊ย โอ๊ยแซ่บหลาย อะฮะ ป้าไปรีชูทูโอเค นะรีชูฮัมฮัมทูโอเค
爸爸，艺术。
รีชู eating รีชูทู อือ แบตเหลือ8%อู้อันเนี้ยนะ อันก็ไม่ออกสักทีนะทุกคนนะตรงเนี้ย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันเด้อจ้าเด้อแบตเหลือ7%พอดีจะได้ไปชาร์จแบตด้วยแล้วก็ดูลูกสาวนิดๆหน่อยๆก็จะพาลูกสาวไปนอนแล้วนะคะ เออของมันจะออก ซีกากะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนเด้อทุกคนจ้าบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนจ้า มีไหมทุกคนสัญญาณดีไหมหรือว่าเป็นหน้าจอดำอีกแล้วเนาะ แล้วฟันตอนเช้าก็ไม่แปรงว้ายเหม็นขี้แขวเด้ทุกคนค่ะเดี๋ยวไปแล้วนะทุกคนหน้าเบ็ดเหลือ 5% เดี๋ยวจะไปชาร์จเบ็ดก่อนเด้อไปแล้วนะคะป้ายาป้ายาหนูไปแล้วเด้อพี่รังสรรค์ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย